สวัสดีครับวันนี้เกม Line Ranger นะครับก็จะมาทดสอบ ตัว buff สะท้อนนะครับ ว่ามันยังใช้ดีอยู่ไหมนะครับก็ตัวแรกจะเป็น โคนี่ทะเล2ประกายนะครับ ตัวเนี้ย skill 1ก็เพิ่มอัตราการทักษะนะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยจะเป็นฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูเลือดนะ 30% เป็นเวลา 12 วินะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยมันจะสร้างรูปปั้นทรายนะครับอันนี้อัญเชิญมา 16 วินะครับแล้วก็สะท้อน 2% บวกกับเลเวลนะ ตัวเนี้ยถ้าเลเวลเรา140คูณ 2% ก็เป็น200ไม่ใช่280นะครับถ้าเลเวล240ก็เป็น 480% นะครับแต่ว่ามัน buff แค่ตัวเดียวนะคือมันสะท้อนเฉพาะที่เป็นรูปปั้นนะครับ ตัวนี้ในส่วนของซาเอโกะนะครับอันนี้มาจาก City Hunter นะครับ skill สะท้อนจะเป็น skill 2นะก็คือ โพท่ากระชากใจจะเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 50% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 300% นะครับแล้วก็สะท้อน ความเสียหายทางเวทเนี่ยก็คือ 180% นะครับมาดูว่ามันจะใช้ดีไหม อันนี้บางตัวที่ผมไม่ได้ใส่เกียร์ที่เพิ่มอัตราการใช้ทักษะผมก็จะเอาลิติกิไปช่วยนะเช่น โคนี่นะครับโคนี่ลากรถเป็ดเนี่ย ส่วนที่ผมว่าตัวที่ใช้ดีก็คือเป็นตัวที่ สำหรับคนที่มีนะครับก็ตัวที่ buff skill แรกนะคือมัน buff หน้าป้อมไง คือตัวนี้นาเดโกะนะครับแล้วก็ มาสค์ไรเดอร์หมายเลข1ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้บาวเตียวอุ๋ย เนี่ยบาวตัวตลกมาคือ skill 1ไงคือมันจะใช้ skill 1ก่อนนะครับแล้วก็ มาสค์ไรเดอร์หมายเลข1เนี่ย คือตัวนี้มันยังไงมันก็ใช้ skill 1ก่อนแน่นอนนะครับมัน buff หน้าป้อม เดี๋ยวไปทดสอบกันเลยดีกว่า ผมจะใช้ด่าน396นะครับ เดี๋ยวจะโอเคทีมนี้แหละ เดี๋ยวเอาในส่วนของตัวคนนี้ลากเป็ดก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเอาตัวมายืนชนข้างหน้าก่อน ปั้นโอเคถือว่าโอเคถ้าปั้นมาปุ๊บ โอเคถือว่าแรงนะแต่ว่ามันสะท้อนเฉพาะรูปปั้นนะครับ ไปดูก่อนปุ๊บโอเคถ้าปั้นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เรียบร้อยตาย ก็ตามที่เห็นนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ถ้าเราไปใช้ในกิลเลตมันก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมค่อยไปใช้ให้ดูนะครับทีนี้มาลองนา ซาเอโกะมา ซาเอโกะนะครับ ปล่อยไปก่อนเลย แต่ส่วนใหญ่พวกนี้มันยืนจุดมันจะใช้ skill 1ก่อนนะ มันไม่ค่อย buff สะท้อนที่2เนี่ยมันก็ skill 1ครับ คือมันตายก่อนไงแล้วมันยืนใกล้ด้วยปัญหานะครับ นี่มาปุ๊บก็ skill 1ปัญหาใหญ่เลย skill 2แล้ว โอเคปุ๊บโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ มัน buff หมู่นะถ้ามีหลายตัวก็ถือว่ามันจะ แรงขึ้นอีกเยอะนะครับถ้า buff หลายตัว skill ขึ้นมาแล้ว รอมันใช้ skill นะครับ ปุ๊บเอา skill ไม่โดนโคนี่เหรอ โอ้โหยังไม่ถึงเลย เอาลิติกี buff ก่อน คือใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย skill 1เพื่อจะ skill 2ครับเป็น buff เนี่ยลูกอะไรขึ้นมาเนี่ยคล้ายๆกับรูประเบิดนะ มองว่ามันยืนใกล้เกินนะครับมาทดสอบในส่วนของ ตัวที่ buff หน้าป้อมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นาเดโกะนะครับ นี่ buff หน้าป้อมปุ๊บเป็นรูปเหมือนกล่องนะครับ ปล่อยไปสัก2ตัว นี่ไงปุ๊บยืนจุดปุ๊บก็ buff หน้าป้อมนะครับ buff หมดละ ปุ๊บ พลาดไป มาปุ๊บ buff หน้าป้อมเอาไม่ถึงตัวแรกอีก skill 2นะครับตัวนี้ เฮ้ย buff ไม่โดนอีกวืดนะ ก็จะโดนอีกวืดอีก ตายก่อนนะเดี๋ยวทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ยังไม่ถึงไหนเลยตายก่อนละ คือมัน skill 2 damage ค่อนข้างแรงนะครับ buff หน้าป้อมมาละ skill 2ลดไปประมาณ 40% buff หมดซะงั้น ผิดพลาดนะครับ buff โอ้โห buff น่าจะประมาณ100กว่าจุดเนี่ยใกล้จัดนะ ปุ๊บโอ้โหเฮ้ยมันไม่เห็นสะท้อนเลย เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะเฮ้ยทำไมมัน เป็นแบบเนี้ย เป็นแปลกๆ ไปดูดิ skill 2เลย แล้วก็ไม่ buff ด้วย อ๋อผมไม่ได้ใส่กระเป๋าด้วยนะลืมไป ไม่มีเกี่ยว skill นะครับ แต่อยากดูไอ้สะท้อนซะมากกว่าออกมาละ ปึ๊บเอาพลาด อ้าวไม่เห็นสะท้อนเลย เฮ้ยโอเคเพิ่งสะท้อนเมื่อกี้ ใช้งานค่อนข้างยากนะมาดูในส่วนของ บาวตัวตลกดีกว่าเนาะแล้วก็ หมายเลข1นะครับ เอาทีม โอเค เฮ้ย มันไม่ buff อ่ะ ปกติมันจะ buff หน้าป้อมเลยครับตัวนี้ อ่ะโอเค buff อยู่ มาละ จึ๊บ โอเค สะท้อนอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ลองเบาตัวตลกมาด้วยเลย นี่ครับ อันนี้มันจะ buff หน้าป้อมนะ เป็นรูปตัวเงินเนี่ย อ่ะ เป็นกอง ใช้ตัวนี้ค่อนข้างยากนะครับ คือโดนเสกกล่องมาค่อนข้างนานนะ เดี๋ยวนะ มัน buff ปุ๊บ เนี่ยแล้วมันก็ skill 2ต่อเลย เนี่ยเป็นกล่องเนี้ย คือเคยทดสอบนะ กว่าจะ ทดสอบของบาวตัวตลกได้นี่ค่อนข้างยากนะ เนี่ยเสกกล่องยาวๆนะเนี่ย buff skill 1ละ อ่ะลองมันใช้ skill ดู อ่ะเดี๋ยวทดสอบใหม่ <laughs> บาวตลกเนี่ยผมได้ทดสอบบ่อยนะครับ คือ โดนเสกกล่องไง นะบาวตัวตลกไป เฮ้ยรอบนี้ โอเคมายืนจุดแล้วค่อย buff อ่ะเป็นกล่องอีกละ โอเครอให้มัน อ่ะ buff มา โอเครอดูบอสนะครับทีนี้ เนี่ยเป็นกล่องอีกแล้ว ไม่ได้ทดสอบสักทีนะครับ buff skill 1ดิ โอเค buff ละ เราดู ulti อ่ะเรียบร้อยครับเป็นกล่องกันอีกแล้ว โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมไปตีกิลเลดเลยกว่า คือกว่าจะได้ทดสอบเนี่ยยากนะครับ มากิลเลดนะครับ ทูทังกี้เป็นธาตุไฟนะครับ ส่วน บ๊อบบินเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะแต่ว่าตัวทูทังกี้ไม่ค่อยใช้ skill เท่าไหร่นะ มันตีธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับ ดูทีมก่อน ธาตุไฟใช่ไหมเราต้องเอาธาตุน้ำ ธาตุน้ำ บาวตัวตลกก็ธาตุน้ำ เดี๋ยวผมเอาบาวตัวตลกจัด เป็นทีมแรกดีกว่า บาวตัวตลก พริกน้ำ บาวตัวตลกโอเค แล้วก็ เจ้าตัวอะไรเมื่อกี้ ตัวนี้ผมดูมันไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเบาเตียวอุย ลงดีกว่า ตัวสะท้อน โคนี่ลากเป็ดนะ ไม่ลืมเลย โคนี่ลากเป็ด ลงแทนเจ้า น่าจะได้อยู่ แล้วทีนี้ตัวไหนอะ ไซโกะ ไซโกะมันธาตุอะไรธาตุ น่าจะไฟ ธาตุไฟนะครับ บาวเตียว ไม่ใช่บาวเตียวอุย สุดโอเคสะท้อน1 2 3 4 5 6สะท้อนไป6ตัวนะครับ จริงๆฟิชชูก็ใช้ได้นะเดี๋ยวผม ไปสู้ดีกว่า ธาตุไฟ ที่ผมไทกะมามันจะถูกตัวไหมเนี่ย ลองดู ปล่อยไปนะครับ บัฟละ คือเบาตัวตลกมันคือตัวบัฟ ตัวที่บ่อยสุดนะ คือมันอยู่ skill หนึ่งไง เนี่ยมันตีธรรมดามันไม่ค่อยลงเท่าไหร่ เบาเตียวอุยตอนนี้ น่าจะ buff ครบทีมแล้ว ไซโกะเนี่ยผมมองมันไม่น่าใช้เท่าไหร่นะคือมันตัวตีใกล้แล้วก็ skill ค่อนข้างนานด้วยหน่อย skill ไม่กว้างด้วยนะ ค่อนข้างแคบ โอ้โหกว่าจะตาย แต่ว่ามันตีธรรมดาซะมากกว่านะมันไม่ค่อยใช้ skill นะครับตัวนี้ เนี่ยเราตีเข้าธรรมดานะ ไปตีอีกบ้านหนึ่งดีกว่าที่มัน skill บ่อยๆนะครับ ป๊อปปิ้น เจอธาตุน้ำใช้ตัวเดิมเหมือนกันนะ ขี้เกียจเปลี่ยนละ เนี่ยส่วนคนนี้ลากเป็ดก็ skill หนึ่งอย่างเดียวนะ เอารูปปั้นมาพอดีละ เอา สะท้อนไหมเนี่ย โอเค buff แล้วนะครับตัวหมายเลขหนึ่งผม ไอตัว buff หน้าป้อมเนี่ยจะสะท้อน มันจะ buff บ่อยนะ ผมไม่ค่อย skill เท่าไหร่เลย เลือดไม่ลดนะครับ แต่จริงๆตัวที่เอาไว้สะท้อนเนี่ยเราต้องหาตัวเล็กตัวน้อยมานะ แต่ว่านี่ผมอยากลองหลายๆตัวดู โอ้โหวืดว่ะรอบนี้ โอเคลดลงอยู่นะ โอ้โหกว่าจะ ลดได้ ลดไปเท่าไหร่เนี่ย 70% นะครับ มาอีกรอบหนึ่ง ขอเปลี่ยนทีมแล้วกันนะ เพราะว่าซาเดโกะมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ เอาทีมไหน ใส่ดี ตัวธาตุ น้ำนะครับ แล้วก็ หา damage ธาตุไม้ ซึ่งไม้ ไม่ค่อยมีอะ ตัว damage ไม้ ก็ยังเป็นตัวนี้เหมือนกัน เหมือนเดิมนะครับ ลองดู มาดูโคนี่ลากเป็ดมันจะ skill บ่อยอยู่ไหม มาปุ๊บเนี่ยบาวตัวตลก skill แล้วนะครับ บาวเตียวอุ๋ยยังไม่ skill buff ละ โอเคครับ ติดละ สะท้อน ซาเดโกะ buff ยังไม่ buff นะ ยังไม่เห็น โอเค หมายเลข1 buff เรียบร้อยนะครับ อันนี้ buff ของซาเดโกะเมื่อกี้ เตะกองไม่ buff อีก จะตายให้ไหมเนี่ย skill ทีดิ เอาโดน stun ไป เราต้องหาตัวเล็กตัวน้อยให้มันตายนะครับ โอ้โห ไม่ตายอ่ะ ทดสอบดูแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ จริงๆมันต้องหาตัวเล็กมานะ พวกสกอต พวก4ดาวพวกนี้แต่ผมย่อยไปหมดแล้วไง 4ดาวคือผมย่อยหมดแล้วนะครับ 5ดาวก็ไม่มี 6ดาวนี่ก็โบเบ ย่อยเกือบทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็เลยไม่ได้ใช้ตัวเล็กตัวน้อยนะในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ